สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ กับ หนุ่มจำรัสครับผมมื้อนี้ก็สิพามา หาเห็ดครับมาเลาะเบิ่งเห็ด สิได้บ่น้อก็ ติดตามเบิ่ง เข้าป่าอีกแล้วครับมื้อนี้ เป็นจังไดน้อลุ้นไปพร้อมกันครับพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว พอแล้วครับพอแล้วครับ นี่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 ดอกแรกครับดอกแรก ดอกแรกแหกมัน พอแล้วครับพอแล้วครับ ที่พูด พอแล้วพี่น้องพอแล้ว ดอกแรกแหกมันแล้วครับผม นี่ดอกสองนี่ดอกสองนี่ดอกสองพี่น้องนี่เห็นกันบ่พูน พูนพูนพูน นั่นดอกสองครับดอกสอง พอแล้วพอแล้วหมานหมานเด้อพี่น้องหมานหมาน เบิ่งละยกให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเนี่ย นั่น พอแล้วครับดอกสองแล้วครับ ครับมาลุ้นไปพร้อมกัน นี่ดอกสามนี่ดอกสามนี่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 ดอกที่สามพี่น้องนี่ พอแล้วนี่ดิ ฮะ จะเริ่ม สิเห็นแน่แล้วพี่น้องเอ้ย ป่านี่มันเป็นป่าบ่ใหญ่ครับ แต่ก็พอได้เก็บอยู่ไทยแม่นไทยเห็นนี่ก็พอได้เก็บที่ถ้าออกก็ออกเป็นหมู่หลาย นี่ดิ พี่น้องเอ้ยนี่ดิ ถ้ามันออกมันก็พอได้เก็บอยู่ เป็นป่าน้อยๆ ป่าโคก แต่ว่าถ้าเพิ่นได้ออกเพิ่นออกอัดกันเลยเด้ ปลาโคกหนองนา พี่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 พออีกแล้วพี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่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  นี่ก็ยังว่าถ้ามันออกมันออกจี้กันแนวนี้พี่น้องเอ้ยพี่ เห็นบ่เนาะ พี่ดอกบักใหญ่หนึ่งดอกนี่ พูด โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตายตายตายตื่นเต้นพี่น้องตื่นเต้นตื่นเต้น เอ้ยว่าแล้วพูด แบบใหญ่เลย อุ้ยมันจุดอันนี้แหละพูด ถ้ามันออกจี้ยังวะพูด พูด จี้ออกเงี้ย ถ้าพอมันก็สิออกเงี้ยจังซี่ล่ะครับ นี่ตัวนี้ก็ ต้นนี้ยังเขาเอื่นนะ นอนี่ยังบ่นี่ แม่นบ่ นี่ก็นอนี่ยังครับนี่ก็แกงแซ่บปั้นนอใหม่คือกันเด้ครับนี่ นอเขียงหรือหยังนี่ล่ะเพิ่นว่า แกงแซ่บคือนอใหม่คือกัน ปลานี่มันก็ปลาบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าถ้าเฮ็ดออกก็ออกคักเคลื่อนครับ ไป เบิ่งพี่น้องไป รุ่นไปคือกัน พอได้เนี่ยอยู่ครับบางหันนะ ไป หมุดป่าฝ่าดงไปเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสะดุดสะดุด มืด บางทีคำห้อยคนเคลียร์เขามาหา เขาก็เคลียร์หาคือกันคือเฮาหานี่ล่ะ แต่ที่ฟุก ไผดวงดีก็ฟุก แต่ว่าผมก็ได้หลายเถื่ออยู่ ก็ได้แกล้งหยังอยู่ นี่นี่นี่พ่ออีกแล้วพี่น้องนี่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 เห็นบ่นี่ เห็นดอกมันบ่ นี่ นี่แหละครับเห็ดสองดอกพี่พี่ พี่ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็พ่อได้แกงอยู่ครับมื้อนี้ เก็บก่อนเก็บก่อน อย่าเบาแห้งอย่าเบาแห้ง <coughs> เดี๋ยวคนที่ไม่ได้ยิน แล้วเขาก็มาเก็บนำ ก็ค่อยๆก็ได้ดอก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายครับที่รับชมนี่แหละเฮ็ดครับ ผมขอบคุณครับ